กินข้าวแซ่บๆ มื้อนี้ ปิ้งปลาค่อเผาเกลือ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย แมงวัน อุ้ย ลืมสวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบพ้อกับแม่ใหญ่มักขออีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้ปลาค่อใหญ่พี่น้อง โอ้ย เผาเกลือ เป็นตาแซ่บคัก กับตำบักหุ่งแซ่บๆ พี่น้อง มา มา มากินนำกัน แซ่บสุดยอด แซ่บคัก นี่ ปลาพี่น้อง ปลาค่อใหญ่เป็นตาแซ่บคัก เบิ่ง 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 กลางมัน อู้ พี่น้อง เบิ่งในเนื้อ เนื้อ อู้ พู้นน่ะ โอ้ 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 มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่งก็แซ่บ มา มา มา
แม่ใหญ่ เฮ็ดหยัง
พ่อใหญ่
กินข้าวบ่
มาแต่ทางใดน้อ
มาเลาะเบิ่งว่าสิมาหาเจ้านี่แหละแม่ใหญ่
กินข้าวตำบักหุ่งพ่อใหญ่
โอ้ คือว่าเป็นตาแซ่บแท้จ้ะ ปลาค่อใหญ่ โอ้โห มาแต่ไสน้อ ปลาค่อใหญ่ คือคุ้นๆ แท้ ปลาค่อตัวนี้
ปลาค่อน
ปลาค่อน แม่นบ่ล่ะ
มา มา ถ้ามากินนำกัน
โอ้ เอิ้นข่อยกินนำบ่
เอิ้นแล้วเนาะ
ก็ยังบ่ค่อยหิวปานใดแม่ใหญ่
มา แล้วแต่เด้อจ้ะ
เออ ซิมซื่อๆ ดอก ถ้าซิมตำบักหุ่งซื่อๆ คืออยากอยู่
เอามา มา
แต่ว่าก็กินข้าวมานั่นแหละ ว่า โอ้ย ว่าสิมา กินผู้เดียวก็แซ่บอยู่บ่แม่ใหญ่
ก็แซ่บอยู่พ่อใหญ่
ว่าสิมาชวนเจ้าไปเกี่ยวข้าว
โอ้ มีงานบ่
เออ
มื้อใดล่ะบัดนี้
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละแม่ใหญ่ไปอยู่บ่
โอ้ ไป ไปพ่อใหญ่
วันละ 500
มีอยู่ติวันละ 500
มีแม่ใหญ่
ไป ไป
แซ่บแม่ใหญ่ โอ้
ปลาค่อใหญ่เบิ่ง
โอ้
เนื้อขาวคัก
ปลาเผาบ่แม่ใหญ่
ปลาเผาเกลือพ่อใหญ่ เนื้อแน่น ระวังก้าง
ซิมเบิ่งเลยเด้อแม่ใหญ่
แซ่บบ่
หอม
เผาเกลือ
หอมหวาน เจ้าถ่ายคลิปบ่
เออ ถ่ายคลิปคือเก่าพ่อใหญ่
สวัสดีครับ พ่อใหญ่ยันคนโก้มาอีกแล้วครับ ว่าสิชวนแม่ใหญ่ไปเกี่ยวข้าว เห็นเพิ่นกินตำบักหุ่งพอดี
มาเด้อพี่น้องกินนำกันเด้อ ตำบักหุ่งผักขะแยงเข้ากัน
ว่าสิมาชวนเพิ่นไปเกี่ยวข้าวรับจ้าง มื้อละ 500 แต่ว่ามันย่างน้ำเบิดมื้อเด้แม่ใหญ่
ว่า
ลงแช่น้ำเบิดมื้อเด้ ขี้ตมพร้อม
แต่ดำก็ยังแช่เนาะ บ่เป็นหยัง
บ่ ย้านเจ้าบ่ไปดอก ว่าเดี๋ยวสิว่าบอกบ่เบิด เพราะว่า เฮ็ดหยังก็แซ่บเนาะเจ้าเนาะ
น้องกินเป็นเนาะ
คันบ่ได้ย่อง คันบ่ย่องคือสิบ่ได้กิน
บักหุ่งเจ้าเด้นี่
บักหุ่งข่อย ปลาของข่อยอยู่บ่
บ่นะ
บ่ โอ้
ไผ
เพิ่นขี่รถท่งนา ข้อยก็ว่าอยู่บักหุ่งข่อยคือหายดูแท้ ว่าสิส่งจ่งไว้กินสุกมัน
หากว่าปลูกไว้ทาน
ทานอยู่ จ่งไว้ข่อยกินสุกนำแหน่
ทานแล้วก็ทานให้ขาดแล้วเนาะ
แซ่บแซ่บ หมาคือหมานแต่หมาเจ้า
มันมักเห่างัวพ่อใหญ่ มันหยอกกัน มันเป็นนั่นน่ะ แซ่บเด้เมนูนี่
ตัวใหญ่อีหลี
อาหารบ้านเฮาแซ่บสุดละ
แม่นเจ้าหากินหมานคักเนาะ ได้ปลาค่อโตบักใหญ่แม่ใหญ่ ดูโต ไปดึกเด้อเจ้า
มันกำลังมุดขี้ตมพ่อใหญ่
บ่
เออ ถามแหน่พ่อใหญ่
ถามว่า
เจ้าเห็นไผไปตึกปลาในหนองข่อยอยู่บ่
บ่เห็นเด้อล่ะแม่ใหญ่ เจ้าบ่ได้เมือนาเทื่อบ่ บ่เห็นเด้อล่ะ ข่อยไกลไปไกลมาบ่เห็นไผจ้ะ
ข่อยเห็นฮอย เพิ่นส่งสิได้ปลานี่ล่ะ
บ่ เจ้าบ่ไปจอบเบิ่ง
หนองลาวก็มีเด้
บ่
พ่อใหญ่
เจ้าก็รู้ว่าเป็นผู้ใด คือว่าหนอง
ฮะ เห็นแต่งอนตอข่อยก็รู้จักแล้วว่ามันไผนะ เออ หิวข้าวบ่
ท้องจะฮ้องบ่แม่
มันน้อยๆ ค้าง ท้องเจ้าหันฮ้อง แซ่บเลย บักหุ่งกรอบๆ ปลาก็สดคัก ตอนเป็นเด็กน้อยพ่อใหญ่ ข่อยไปงานแข่งเรือ อยู่จังหวัดมุกดาหารนี่แหละ ไปเบิ่งเขาเจ้าแข่งเรือ เหลียวลงไปเห็นเพิ่นเผาปลาค่อตัวใหญ่ โอบเกลือกับโอบขี้ตมไว้ อันนี้เขาเจ้าแกะอันเปลือกออก เห็นแต่เนื้อขาวขาวล้านอยู่ แต่บ่ได้กินพ่อใหญ่
บ่กินละแม่ใหญ่
บ่มีเงินซื้อ
โอ้ย
เพิ่นขายพ่อใหญ่ อยากกินมาแต่พุ้นแหละพ่อใหญ่เอ้ย
โตแพงปานนั้นบ่แม่ใหญ่
จัก เป็นเด็กน้อยเนาะ บ่จัก อยากก็ย้านแม่บ่มีเงิน
แม่มาก็เลยเผากินเองเลย
ย่าข้อยจักไปไสมื้อนี้ สิเอิ้นลาวมากินเผาปลา
บ่แม่นลาวเข้าสวนบ่
เบิดปลาแล้วล่ะ
แม่นลาวเข้าสวนบ่แม่ใหญ่
สงสัยอยู่
แซ่บเนาะ
แซ่บอีหลีเด้ เทิงแซ่บเทิงหิวข้าว ไปไสเจ้ามื้อนี้
หือ
ไปไสมื้อนี้
จักแม่ใหญ่เลย
แล้วละใส่ฝุ่นสวนน่ะ
หือ
พอแล้วบ่
พอแล้วแม่ใหญ่ เอาไว้ให้เจ้าใส่ไฮ่ใส่นาซะ
โอ้ โอ้ แซ่บแซ่บ
แซ่บคักเนาะ
ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ส้มๆ กินกับปลาเผา
มีหยังเข้ากันกว่านี้แล้วเนาะ
แดดเริ่มไล่แล้วเด้อพี่น้อง พ่อใหญ่
ของแซ่บมั้ง
ผู้เฒ่ามัก
ได้
มันก็ทรงอิ่มแล้วพ่อใหญ่ โอ้ย <laughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะ กินบ่สุภาพก็ได้
น้ำเจ้า แซ่บสมคำล่ำลือดีแม่ใหญ่
ไผละล่ำ ไผล่ำไผลือ
ไทบ้านไทเมืองว่าเจ้าเฮ็ดแนวกินแซ่บ
โอ้ย แม่นบ่พ่อใหญ่ ถ้าแม่นจะได้เมียเฮ็ดกับข้าวแซ่บ คือสิเจริญอาหารเนาะพ่อใหญ่
ข้อยบ่เอาดอก ข้อยย้านข้อยอ้วน
หั่น สมัครเห็นบ่ นั่น
น้ำจนไม่ยัง
เจ้าคือสมัคร
ข้อยเว้าเรื่องจริง ข้อยเว้าเรื่องจริง ข้อยเลยสมัคร
แซ่บสุดๆ เบิดเกลี้ยงออกล็อกพี่น้อง พ่อใหญ่มากินนำ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แล้วแซ่บแฮง เนาะ สั่นส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยไปหาล้างถ้วยก่อน ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
ชุม